สู่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วครับ ท่านที่มองเห็นต่างงานอย่างนั้นคือโบสถ์นะครับโบสถ์ เดี๋ยวจะพาไปชมหอโบสถ์นะครับพี่น้อง ความพี่ที่กันคอยตัว เห็นไหมครับหอโบสถ์ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง เห็นไหมหอโบสถ์ หอโบสถ์น้อยๆก็มีนะครับตามถนนนี่ <laughs> หอโบสถ์น้อยๆตามถนนนะครับแล้วก็จะเข้าไปดูหอโบสถ์ใหญ่ ที่หอโบสถ์ใหญ่ก็จะมีห้องน้ำอยู่นะครับพี่น้อง ห้องน้ำอยู่แถวทางเข้านะ หอโบสถ์คิดว่านะ คิดว่ามีแน่นอนเพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เขาต้องทำ พี่น้อง ไปไปก่อนพี่น้อง ให้พี่น้องเข้าไปก่อนเด้อ <laughs> อันนี้เป็นบ้านของลุงโรจน์เพชรทรงไส แล้วก็พิมพ์ใจเพชรพลันไสนะครับเมืองมะลำนะครับพี่น้อง จังหวัดร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดก็คือหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง พูดง่ายๆคือเมืองเกินร้อย เมืองนักมวยแซมสัน แซมสันลูกเจ้าพ่อมเหสักนะครับเด้อ นักมวยดังอยู่ได้เพิ่นไอ้จอย ไอ้จอยเขาหัว อันนี้สวนสมเด็จหรือว่าบึงพระรานชัยนะครับตั้งแต่งานอยู่น่าจะเดินสะพานนะดูโอ้บึงพระรานชัยนี่นะ บึงพระรานชัยสวยงามมากครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะอ้อมไป ผ่านบึงพระลานชัยนะครับ แล้วก็จะไปหอโบสถ์นะครับ ก็จะไปเหี่ยว <laughs> เฮ้ยมาขอทางคุณ เอาพี่ทางเลยดิ
นี่ละเขาไม่ไปน้ำก้น
โอ้ว่าหอโบสถ์มันอยู่นี่สิ ว่าอยู่ฟังเขาเบิ่งเนาะอ้อม เขาเป็นอ้อมบึงพระลานชัยคิดว่าโบสถ์ทั้งพี่สนะจะได้อ้อม โบสถ์มันอยู่ทั้งพี่ มันออกมาซื่อๆตอนนี้ นี่ขนาดวันนี้คนยังเยอะนะครับเสาร์อาทิตย์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะนี่ คิดว่า หอโหวตครับมาถึงหอโหวต แต่ว่า เอฟ ซี ไม่กล้าขึ้น <laughs> ไม่กล้าขึ้นก็จะพาเดินรอบดูหอโหวตนะครับ เดินดูหอโหวตรอบๆบริเวณ สูงมากไม่กล้าขึ้นเลย เอฟ ซี <laughs> เมื่อไม่กล้าขึ้นเราก็จะพาดูสถานที่สะอาดสะอาด นะครับเยี่ยมชมหอโหวต ตอนนี้เวลาสิบโมง ตรง ทำลาวดีมากนะลูกครู นักท่องเที่ยวเยอะแยะ สถานที่องค์อ่าง เป็นสวน ครับพี่น้อง ไปถ่ายตรงนั้นออกมาก็ได้ เยี่ยมชม หอโบสถ์ แล้วไปซูมมาจากโน่นเลย ยูทูบเบอร์ ชื่อดัง มาครับเห็นบอพี่น้อง หอโบสถ์ร้อยเอ็ด เยี่ยมชม มันน่าจะเป็นบึงพลานใจนะครับ
สาเกตนคร ชื่อเดิมเมืองร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง เยี่ยมชมเมืองร้อยเอ็ดครับพี่น้อง วันนี้นักท่องเที่ยวมากมายต่างจังหวัดเพราะเป็นวันหยุดนะครับพี่น้อง วิ่งพารอบบึงพลานชัยเราจะเข้าสุรินทร์นะครับ ทำเวลาได้ดีมากครับพี่น้อง เที่ยงก็จะถึงแล้วสุรินทร์ ริมบึงนวดโอ้นวดกันมือตัวนี้ พี่น้องสวัสดี ออกอยู่เด้อบึงพลานไส้